สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด อัจฉริยะได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม โดยมีการโพสต์ข้อความว่าช่วยกันแชร์แชร์ให้น่าคิด ตอนที่1ขอให้ทุกคนตั้งสติ คิดด้วยเหตุและผล เรื่องราวของน้องชมพู่หายตัวไปและถูกพบศพบนภูเหล็กไฟ ย่างสู่เดือนที่ 9 ที่สังคมรับรู้มีการแบ่งฝ่าย ตามความเชื่อของแต่ละคน ที่ได้เสพข่าวต่างมุม ต่างมิติ ตามช่องทางที่ได้รับข้อมูล มีตัวละครในเรื่องราวของบ้านกกอกโผล่ขึ้นมา ถูกสื่อ ทั้งสื่อหลัก และสื่อรอง สื่อที่ตั้งขึ้นหรือทำนองนำเสนอเรื่องราว แต่สิ่งสำคัญที่อยากให้คนไทยทั้งประเทศช่วยหยุดคิดสักนิด ก่อนหน้านี้มีใครรู้จักตัวน้องชมพู่หรือไม่ แน่นอน ไม่มีใครรู้จัก นอกจากคนในหมู่บ้านกกอก แต่หลังจากการนำเสนอข่าวอย่างต่อเนื่อง น้องชมพู่จึงเป็นเด็กผู้หญิงที่ทุกคนรู้จัก จึงต้องให้ช่วยกันคิดสักนิดหนึ่งก่อนหน้านี้ ข้อที่1มีใครได้เคยรู้จักเด็กหญิงตัวน้อยๆน้ำหนักแค่9กิโลกรัม ชื่อชมพู่อายุเพียง3ขวบ ไม่ค่อยยอมให้ใคร อุ้ม ถ้าไม่ใช่คนสนิท ไม่ชอบป่าทึบ สวนยาง เล่นเพียงตักดินทรายด้วยรถของเล่นแมคโคร เดินได้ก็ไม่ค่อยไปไกลจากตัวบ้าน เพราะตัวเล็ก จะเพียงขึ้นบันไดบ้านก็ยังขึ้นไม่ได้เลย ดังนั้นเลิกคิดได้เลยว่า จะเดินขึ้นไปเสียชีวิตได้เองบนภูเหล็กไฟ ต้องมีคนนำไปแน่นอน จริงๆ ข้อ 2 ถ้าไม่เป็นข่าว จะมีใครที่ไหน รู้จักบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านกกอก ซ้ำยังต้องเข้าไปในซอยเล็กๆ ที่2ของหมู่บ้าน ในจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งน้องชมพู่พักอยู่บ้าน ช่วยกันคิด เพราะกว่าจะไปถึงต้องตั้งใจเข้าไป คนที่อยู่ในหมู่บ้านอื่น ตำบลอื่น จังหวัดอื่น ทำไมต้องไปบ้านหลังนี้แหละ แทบจะไม่มีใครรู้จัก ถ้าไม่เป็นข่าว ข้อ 3 มีใครรู้จักลูกภูเขา ลูกหนึ่งที่ชื่อว่า ภูเหล็กไฟบ้าง แทบจะไม่มี แต่ตอนนี้มีคนรู้แล้ว เพราะข่าวนำเสนอตลอดว่า คือเป็นภูเขาที่พบศพน้องชมพู่ และจุดพบศพอยู่ใกล้ยอดเขา ซึ่งไม่มีใครที่ไม่เคยขึ้นไป จะเดินไปถึงได้เลย ติดตามตอน2 สืบจากขน และก็ได้มีการไลฟ์สดในรถนะคะ โดยมีการบอกว่า พรุ่งนี้พบกันที่บ้านกกอก จังหวัดมุกดาหาร คดีน้องชมพู่โดยเรียกว่า สืบจากขน คดีนี้รับรองว่าปิดคดีได้แน่นอน คนร้ายตัวจริงเป็นใคร เดี๋ยวพี่น้องก็ได้ทราบเอง ในเร็วๆนี้ และก็จะตกตะลึงเอง ไม่น่าเชื่อว่า จะเป็นคนนี้ ซึ่งบุคคลนี้ไม่เคยขึ้นเขา แต่มีเส้นขนตกในที่เกิดเหตุ บอกใบ้ให้รู้เลยว่าสืบจากขน และจะไปเจอพยานอะไรบางอย่าง ซึ่งตัวคนร้ายทั้งสองที่ร่วมกัน เราทราบแล้วว่าเป็นใคร โดยให้รู้ว่าคนร้ายไม่ได้มีคนเดียว คนร้ายมีมากกว่า1คน การเดินทางก็น่าจะถึงกกอก ไม่น่าประมาณ 10:30 น.และได้มีการนัดแม่น้องชมพู่ไว้แล้ว มีการได้พูดคุยกัน และชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ก็จะมีการส่งทนายความตอนขึ้นศาล ก็จะมีทนายความเข้ามาช่วยการเป็นโจทก์ร่วมกับพนักงานอัยการ ซึ่งเราก็มั่นใจว่าจะได้รับการอนุมัติ จากศาลในการออกหมายจับ หวังว่าจากพยานหลักฐาน ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการรวบรวมมา นานขนาดนี้ 200 กว่าวัน โดยใช้เทคนิคพิเศษ ต้องใช้เวลามากกว่า 6 เดือน ในการสืบเส้นขน ในเทคนิคพิเศษ ซึ่งเป็นเทคโนโลยี สมัยใหม่ ที่พี่น้องประชาชน ไม่เคยรู้จักมาก่อน มันเป็นเทคโนโลยีระดับโลก ที่เขานำมาใช้ในการตรวจเส้นขน จนสามารถรู้ว่า คนร้ายคือใคร นี่คือหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ มาต่อกันที่ทางฝั่งโซเชียลกันนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กโดยมีใจความว่า เราไปฟังฝั่งทนายโนบิมารู้เลยว่าทำไมจึงถอนตัว สมควรอย่างยิ่งที่จะไม่มีใครอยู่กับมัน พูดกับทนายย้ำชัดและกล่าวหาว่า หมอปลาเป็นคนทำ ทนายแนะนำให้ไปเคลียร์กับหมอปลา แบบส่วนตัว แต่สิ่งที่มันทำก็คือออกมาพูดใส่ร้าย ผ่านสื่อผ่าน YouTube ที่เคียงข้างทั้งหลาย สิ่งที่สุดท้ายที่ทนายใส่หมัด คือลุงอย่าลืมนะครับว่าลุงก็เคยเป็นผู้ต้องสงสัยมาก่อน ลุงเข้าใจความรู้สึกใช่ไหมครับ ว่ามันเป็นยังไง เวลานี้หมอปลาก็ไม่ต่างจากลุง ในเวลานั้น แต่ที่ทนายจะทำก็คือตามล่า หาเจ้าของเครื่องดักฟัง มาให้ได้ คร่าวๆคือรู้จักร้านและรู้วันที่ซื้อแล้ว เพียงแต่จะหาชื่อคนที่ลงทะเบียนซิมเท่านั้นเอง คิดว่าเรื่องแค่นี้ ไม่ยากสำหรับท่านทนาย ลุงพลถ้าลุงไม่ตามไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวทนายตามเอง เอาแบบที่จะกระชากหน้ากากว่าใครคือตัวจริง ไม่ใช่เอามาสมอ้าง รอหน่อยนะรอหน่อยอีกไม่นาน หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เจอของจริงแล้วอย่าร้องไห้นะ ได้ความจริงมาก็เอาออกสื่อใหญ่เลยนะคะ เรียกสื่อใหญ่มาแถลงทุกช่องเลย สะใดสะใดจัดเลยค่ะคุณทนาย คนเคยตัวกับการพูดลอยๆ ใส่ร้ายคนไปทั่ว มีเงินร้อยทำกับยังมีเงินล้าน เราข้องใจไหนมีคนบอกว่า ซิมหายสรุปซิมยังอยู่ไหม เราว่าเดี๋ยวทางทนายตามล่าเองว่ะ เพราะยังไงทางหมอปลาก็ไม่ปล่อยผ่านแน่นอน แล้วเขายังจะมาพูดเรื่องจะเตะเจ้าของเครื่องดักฟัง นี่แหละคือสิ่งทนายรับไม่ได้ สมควรอย่างยิ่งที่มันโดนด่าว่า แค่รู้ตัวคนซื้อเครื่องและวันที่ซื้อ ก็เพียงพอที่จะกระชากหน้ากาก คนที่ทำได้แล้ว อย่างน้อยก็ทำเพื่อหมอปลา ที่ถูกกล่าวหา ถ้าได้คำตอบแล้วออกสื่อเลยนะคะ จะได้ตอกหน้าเขาคงคิดว่า เขามีเงินแต่อย่าลืมคนแบบนี้ไม่มีที่ยืนบนสังคมหรอก